YouTube Studio ดิ
อ่ะ
อ่ะ
เนี่ยไล่แล้ว ไล่ยัง
มันเชื่อมกันแล้วเหรอ
ไม่รู้ เนี่ยเชื่อมแล้ว
เอ้า
เชื่อมแล้ว อ่าได้แล้ว
อืม
แล้วลองเข้าไปดูใน YouTube พี่ดิ
ตั้งเป็นอะไรอ่ะตั้งเป็นสาธารณะเหรอ
อืม
ส่งลิงก์มาสิ
งั้นก็กดหาช่องพี่ดิ
แป๊บนึง ก็สปอยไปแล้วแป๊บนึง มีปืนอยู่แป๊บนึง
ฮัลโหลครับ
พี่เนม
อ่ะพี่เนมอยู่นี่เอ้ยตั้มก็อยู่ในนี้เหรอวะฮัลโหลครับ
พี่เนม พี่เนม
พูดดิฟังอยู่
พี่เนมอยู่เอ้ยตั้มก็อยู่ในนี้เหรอวะ
พี่เนมเขาไม่มีอะไรเลยค่ะเขาแค่อยากมา stream เขาอยากให้มาสอน stream ค่ะ
ฮัลโหลครับ
พูดดิฟังอยู่
พี่เนมอยู่
พี่เนมเขาไม่มีอะไรเลยค่ะเขาแค่อยากมา stream เขาอยากให้มาสอน
เอ้ยตั้มก็อยู่ในนี้เหรอวะ
พูดดิฟังอยู่
พี่เนมเขาไม่มีอะไรเลยค่ะเขาแค่อยากมา stream เขาอยากมันไม่ชัดอ่ะ
อะไรครับนี่ ไม่ชัดเหรอ
มัน 720p เองอ่ะ
เออต้อง แล้วทำยังไง
ไอ้ก้าวมาพากูลง